อุปนิสัยสายญาณนาคราชที่มากำเนิดในแต่ละวันโดยเราทีมงานวังทิพย์อินแปลง นาควันศุกร์สายญาณนาคราชที่มาเกิดในวันศุกร์ นาควันศุกร์ใฝ่ฝันหาความเพียบพร้อมความสมบูรณ์แบบในทุกด้าน เป็นคนที่มีความฝันตั้งความหวังอันแรงกล้า หลายครั้งที่ปัญหาเข้ามาท้าทายความฝัน อาจมีท้อบ้าง แต่ก็ยังไปยังจุดหมายที่ตั้งไว้ได้อย่างสำเร็จ ชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงบ่อย ชีวิตมีขึ้นมีลง หลายสิ่งหลายอย่างเข้ามาอย่างรวดเร็วและจากไปอย่างรวดเร็ว อย่าประมาท ยามมีให้รู้จักเก็บ ยามหมดให้รู้จักใช้ การเงินมีเข้ามาแต่น้อยก็ไม่ถึงกับขัดสนตามสถานการณ์ บางเรื่องราวสอนให้เรารู้จักค่าของเงิน ความรักหลายครั้งเข้ามาแค่ทางเลือกทางผ่าน หลายครั้งใช้ใจเลือกมากกว่าความถูกต้องและความเหมาะสม คนสุดท้ายที่จะเป็นคู่เราได้คือคู่แต่หนหลัง ภายหน้าจะมีการใหญ่รออยู่ข้างหน้า อาจเกี่ยวข้องกับครูบาอาจารย์สายบรรพบุรุษ กดติดตามกด Subscribe เพื่อไม่พลาดเรื่องราวพญานาคราช โดยเราทีมงานวังทิพย์อินแปลง